Weakness comes and goes.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Apple Style Channel นะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้เปิ้ลด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเปิ้ลก็ทำต่อจาก อี พี แรกนะคะที่เปิ้ลได้ลงไปนะคะอาทิตย์ก่อนเนาะก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ยอดยอดหักจาก Google นะคะว่าเขาหักอะไรทำไมอยู่ดีก็หักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะค่ะพอตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วนะคะเราก็ค่อยมาขอขอคืนเงินผ่านเว็บได้นะคะค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเปิ้ลก็จะมาสอนวิธีการคืนเงินผ่านเว็บนะคะ จากยอดที่เราไม่ทราบสาเหตุนะคะ หรือว่ายอดที่เราไม่รู้จักเลยนะคะ ว่ามันหักได้ยังไงอะไรยังไงนะคะ อยู่ดีก็หักจากบัญชีเราไปอย่างนี้นะคะ แต่ว่าการคืนเงิน แบบนี้นะคะ ก็สามารถคืนเงินจากบัตรเครดิตบัตรเดบิต แล้วก็ธนาคารที่เราเชื่อมต่อไว้ แล้วก็อาจจะเป็นพวก True Wallet อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น True Wallet นะคะ ก็แนะนำให้สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ เราก็ทำเป็น step by step ไปเนาะะพอสอบถามเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยมาขอคืนเงินผ่านเว็บนะคะ การคืนเงินผ่านเว็บอันนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าการคืนเงินผ่านเว็บทั่วไปเนี่ยก็จะ เป็นการคืนเงินที่เรารู้จักแอปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นยอดเงินที่แบบว่าอยู่ดีก็มาหักเราอย่างนี้นะคะอ่าก็ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะอันดับแรกนะคะก็ให้ไปอ่าคลิกลิงก์ด้านล่างหรือว่า copy ลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่เปิ้ลได้แปะไว้ด้านล่างเนาะอ่าอันนี้เปิ้ลได้อ่า copy ใส่ไว้ในโน้ตนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะคลิกเว็บนี้เข้าไปนะคะอ่า พอคลิกเว็บนี้เข้าไปนะคะ แนะนำนะคะ ให้ลงชื่อเข้าใช้เข้าสู่ระบบของเราก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ อีเมล address ของเปิ้ลลงไปก่อนนะคะ อันนี้เปิ้ลขออนุญาตเบลอไว้นะคะ อ่าแล้วเราก็ใส่รหัสตามปกติของเราเลยนะคะ ค่ะอ่าพอเราลงชื่อเข้าใช้ Google Play Store ของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะคะ เขาก็จะบอกไว้เลยนะคะว่าเป็นการรายงานเรียกเก็บเงินที่คุณไม่รู้จักนะคะเนี่ยค่ะอ่าพอเสร็จแล้วนะคะ พอเราเจอหน้าแบบนี้นะคะ ทุกคนอ่าก็จะมีสามหัวข้อนะคะ ตรงที่ขั้นตอนที่สามนะคะ ตรงรายงานการเรียกเก็บเงินนะคะอ่าทีนี้ทุกคนเห็นสามข้อนี้ก็จะงงแล้วว่าเราจะเลือกอันไหนดีนะคะอ่าของเรายอดที่เราไม่รู้จักเลยนะคะหักจากบัตรเราไปนะคะ หรือว่าบัญชีธนาคารนะคะ ให้เลือกข้อที่สองนะคะ ตรง ตรงตัวหนังสือสีฟ้าๆตรงนี้นะคะอ่าให้เราคลิกตรง ลูกศรตรงนี้นะคะ ลูกศรด้านล่างตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปเลยนะคะอ่าพอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมานะคะ ทุกคนอ่าให้อ่านนิดนึงนะคะว่าอ่าเขามีหมายเหตุแล้วก็ข้อกับข้ออ่าจำกัดยังไงนะคะ ให้อ่านนิดนึงเนาะอ่าพอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือกตรงรายงานการเรียกเก็บเงินนะคะ ที่เราไม่รู้จักนะคะ คลิกตรงนี้เลยนะคะอ่าพอเราคลิกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ถ้าถ้าเจอหน้านี้ปุ๊บก็ให้เราคลิกตรงดำเนินการต่อเลยนะคะอ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะอ่าอันนี้จะเป็น เขาก็จะเตือนเราอีกรอบหนึ่งนะคะว่า แบบฟอร์มนี้สำหรับคนที่ มียอดหักนะคะ ที่คำขึ้นต้นด้วย Google นะคะ ถ้าเป็นคำขึ้นต้นด้วย Google เนี่ยก็แสดงว่า หักจาก Google นะคะ แต่ถ้าไม่มี คำขึ้นต้นด้วย Google นะคะ ก็จะไม่สามารถขอคืนเงินได้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นบัญชีอีเมลของเรานะคะ พอเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะว่าอ่า ยอดอ่า Google Play นะคะเขาหักจากบัญชีไหนของเรานะคะ ให้เลือกบัญชีนั้นนะคะอ่าสำหรับอ่าสำหรับเปิ้ลนะคะส่วนมากก็จะใช้บัตรเครดิตนะคะ ในการเชื่อมต่อ Google Play นะคะเปิ้ลก็จะเลือกอันแรกนะคะอ่าคลิกอันแรกนะคะอ่าพอเสร็จแล้วนะคะก็เราก็ใส่หมายเลขบัตรอะไรของเราไปนะคะ ในตรงวันที่ซื้อนะคะ ให้ทุกคนนะคะใส่ วันที่เขาหักเงินเรานะคะ ทุกคน เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เราไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าเราไปซื้อตอนไหน เพราะว่ายอดนั้นน่ะเราไม่ได้เป็นคนสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าอยู่ดีเขาก็หักไปนะคะอ่าแล้วก็มาตรวจสอบดูนะคะ สกุลเงินนะคะ สกุลเงินกับอ่ายอดที่เขาหักของเราเนี่ย เราต้องไปดูสกุลเงินให้ถูกต้อง อ่าตามยอดที่เขาหักนะคะ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินนะคะเราก็อธิบายปัญหาอื่นๆลงไปนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าอ่าเราจะใส่หมายเหตุอะไรตรงอธิบายปัญหาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ อ่าพอเสร็จแล้วอ่าเมื่อกี้ลืมบอกอ่าในนี้เขาสามารถคืนอ่าสำหรับ PayPal ได้นะคะ แต่ว่าแบบ PayPal เนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มที่รายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีอีเมลนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกบัตรเครดิตอ่าหรือว่าตัดผ่านมือถืออย่างนี้นะคะ ก็จะใส่ข้อมูลประมาณนี้นะคะอ่าพอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ติ๊กตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาบอกนะคะ การทำเครื่องหมายที่ช่องนี้ก็แสดงว่าเราเนี่ยอนุมัติอนุมัติการซื้อหรือระบุในฟอร์มนี้แล้วอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็คือเรายืนยันข้อมูลของเรานะคะ พอเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ติ๊กตรงนี้นะคะ พอติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดส่งได้เลยนะคะ ทุกคน อ่าพอกดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะอ่าส่งอีเมลจาก Google Play Store นะคะ พอ Google เขาแจ้งเราแล้วนะคะ เราก็ยังจะเราก็ยังจะยังไม่ได้ตังคืนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาต้องตรวจสอบข้อมูลของเราก่อนนะคะ เราก็ต้องรอนิดนึงนะคะ อ่าเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะ ที่ขอคืนเงินนะคะ การคืนเงินเนี่ยก็จะช้านิดนึงนะคะ แต่ถ้าเขาอนุมัติแล้วเขาก็จะส่งอีเมลมาหาเรา และเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีที่เราโดนหักไปนะคะอ่าหลังจากนั้นก็คือการภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ ที่เปิ้ลได้ทำคลิปมาเนาะก็เปิ้ลก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทุกคนติดตามช่องเราชอบช่องเรานะคะเปิ้ลก็จะทำคลิปดีๆคลิปวิดีโอดีๆมาให้ทุกคนได้ศึกษาหาข้อมูลเหมือนเดิมเนาะค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะคะ สามารถ inbox มาได้นะคะในทางแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะคะ ที่ Apple Freestyle นะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็น พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ YouTube ของเราก็ได้นะคะ เปิ้ลก็จะมาตอบนะคะ แต่ว่าก็ตอบช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ยุ่งๆนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ